ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือรอยยิ้มทุกกำลังใจที่มอบให้กับพวกเราด้วยนะคะ
ยังอีกยังอีก ถ้าเด็กตอบกลับมาก็คือ
พี่แอนสวยไหมคะ พี่คนนี้สวยไหมลูก ใครสวยกว่าระหว่างพี่แอนกับพี่จูน
เด็กไม่ได้ เด็กไม่โกหก ใครชมก็ไม่เท่าเด็กนะบอกเลย
เด็กไม่โกหกแหละ ถ้ามันบอกว่าพี่แอนสวยกว่าจะยังไงอ่ะก็กลัวพี่จูนเสียใจไงก็เลยบอกว่าเท่ากันค่ะ แสดงว่าน้องเขาแบบเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีแล้วก็มองอะไรที่เป็นกลางเนาะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ เด็กน้อยมันก็ตัวดอก สวยเท่ากันก็คือสวยเท่ากันสวยแล้วมีความสามารถเหมือนพี่แอนไหม คุณดิฉันร้องเพลงได้คุณเต้นได้อย่างเดียวแล้วดิฉันเต้นได้ร้องเพลงได้ไม่ใช่ค่ะคุณร้องเพลงได้หรือเปล่า
พี่เขาจะทำได้จริงๆหรอ ไม่ได้หรอกเนาะ ยังไงก็ไม่ได้ เอาไปเต้นเลยเขาเอา เวลา ฮัลโหล ทำรับก่อน ฮัลโหลฮัลโหล ข้างหลังคุณอะโทษสิ โอ้โห ก็เป็นตะเนาแถน้ำก็ได้ โอ้เป็นยอด ถ้ากินอะไร เอาเสียงอีกนะ
ขอบคุณทุกคนที่มาดูคอนเสิร์ตจูนในวันนี้นะคะ โทษนะคะเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า คอนเสิร์ตจูนที่ไหนก็คอนเสิร์ตอรดี แบนด์ค่ะ นี่ข้างหลังนี่ ถ้าเขาไม่เล่นเราร้องไม่ได้นะ
หัวดูหมดเลยนะคะ หัวดูหมดแล้ว
ไปได้กันตอนไหน
ตอนเขาหลับค่ะ
เอางี้วันนี้มีแฟนคลับเขาเอาตังค์มาให้เยอะแยะช่วยอวยพรคนที่เอาตังค์มาให้หน่อย
ใช่ อ๋อ ได้เลยค่ะ ท่านอื่นขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ เอาเป็นทางการนะเป็นทางการ ค่ะก่อนอื่นนะคะน้องจูนนะคะเอาวะ พวกมันมาหมด
เป็น FC เนี่ย
ค่ะก่อนอื่นน้องจูนนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่มาชมคอนเสิร์ตคุณแอนอรดีแล้วก็คุณจูนอรดีในวันนี้
พ่วงเลยเหรอ
ขอขอบคุณท่านเจ้าภาพนะคะที่จ้างมาในงาน
เดอะเน็กพลาซ่าวันนี้เปิด
อ๋อเดิน
ตลาดเดอะเน็กพลาซ่า
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วก็ขอขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติที่ให้เงินรางวัลกับน้องจูนแล้วก็แดนเซอร์แล้วก็พี่แอนแล้วก็ทีมงานอรดีแบนด์ทุกคนนะคะจูนก็ขออวยพรให้คนที่ให้รางวัลนะคะจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาไปไหนมาไหนนะคะขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนคนที่ไม่ได้ให้นะคะก็ ดูแลตัวเองนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนด้วยถนนลื่นนะคะ ใช่
ทำไมไม่เอาโดยรวมแล้ว
อะไรนะคะ
คนเขาให้เขาก็บางคนเขาพี่แม่เขาก็ไม่มีจริงๆเขาก็มานั่งให้กำลังใจมาตบมืออยู่นี่ไง
อ๋อ งั้นแค่ใครที่ตบมือก็ดีใจแล้วค่ะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอเสียงปรบมือเลยค่ะ ขอเสียงอีกรอบหนึ่งด้วยค่ะ ขอเงินหน่อยค่ะ เอาโห แรงจัง ลอยอ่ะ
เสียงปรบมือให้กับแดนเซอร์ด้วยค่ะทีมงานแดนเซอร์พี่ฟ้าพี่ฟ้าเล็กฟ้าใหญ่แล้วก็น้องจูนนะคะพี่จูนจริงๆแล้วเราก็เป็น วงดนตรีที่แบบเล่นตลกได้นิดหน่อยนะคะ รถทะเบียน1ขอไข่คอควาย1941 1ขอไข่คอควาย1941ขยับรถให้หน่อยนะคะจอดรถปิดทางหน้าบ้านเขาค่ะ ขยับรถขยับรถ
ขยับจะเข้าไปถึงว่ามวลก่อน
อ๋อ